โอ้ยต้องทำเพื่อเมียเพื่อลูกเหนื่อยสายตัวแทบขาดถอยรถใหม่ตัวเองออกจากบ้านมาใช้เงินวันละ100 200ดูสิโอ้ยรถใหม่กริบ เนี่ยต้องมาติดฟิล์มให้มันอีกโอ้โห ชีวิตป๋องกพล
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะพี่ป๋องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใจเย็นๆค่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ส วัสดีค่ะ มันจะเย็นยังไงนะครับ
<laughs> ใจเย็นใจเย็นตอน
พี่เหนื่อยมากพี่เหนื่อยจริงๆมีปัญหาสิครับอันนี้
มีปัญหามีปัญหาอะไรคะ ปัญหาเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องรถเรื่องฟิล์มนี่แหละครับ
อ่ะโอเคอ
อันันี้
นนี้ของออยมีฟิล์มแก้ปัญหาให้พี่ป๋องได้
อ๋อ โอ้น้องออย
ใช่
จากร้าน 27 Speed
ใช่แล้วค่ะ
บางนา
บางนาซอย38เลยค่ะ
เห็นในก๊อฟแนะนำบอกว่าร้านนี้โอ้โหแบบว่าเป็น professional มากๆ
ใช่ค่ะ 20กว่าปีค่ะใช
เปิดมานี่ 20 กว่าปีแล้ว
่
น้องออยครับคือพี่รบกวนเลยฮะเห็นในก๊อฟบอกว่าที่เนี่ยดูแลดีแล้วก็สมราคา
ค่ะ
นะเรื่องฟิล์มกรองแสงเนี่ยเขาบอกต้องมาที่นี่เลย
ใช่
ยังไงฮะพี่เอารถมาเนี่ยเพิ่งถอยรถมาใหม่เลย
อ่าค่ะคืออย่างนี้ของออยอ่ะมันจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด3แพ็กเกจ
ครับ
นะคะพี่ป๋องคือเกิดปัญหาอะไรบ้างเอ่ย
ก็แน่นอนว่ารถอ่ะพอได้มาปุ๊บเนี่ยเรื่องของความเย็นในตัวรถถูกไหมคราวนี้เรากลัวมันจะร้อน
อ่าค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องติดฟิล์มไง
ค่ะ อ่าอย่างนี้ออยรู้ปัญหาแล้วว่าพี่ป๋องต้องการอะไรนะคะคราวนี้เดี๋ยวออยให้พี่ป๋องลองเลือกฟิล์มดูก่อนว่าอยากได้ประมาณขนาดไหนเดี๋ยวออยแนะนำตัวฟิล์มให้ดูนะคะออยนะคะจะมีทั้งหมดอยู่3แพ็กเกจ
ครับ ใช่ ครับ อ๋อ จ้า ครับ
ถ้าเป็นตัวท็อปเลยของออยคือ IR99
อ๋อเดี๋ยวอันนี้ที่ก๊อฟบอกอะไรวินคอสอะไรนี่แหละ
อ่าใช่ ใช่ค่ะใช่เลยตัวนี้เลย
อันนี้แหละฮะ อ๋อ
ก็คือตัวนี้มันจะมีทั้งหมดทั้งหมด3สีให้เลือกนะคะคือความเข้มให้เลือกเลยการป้องกันก็จะอยู่ในส่วนที่
ครับ
99.8% ทั้ง3ตัวเลยนะคะ
ครับ
มันจะมีความเข้มให้เลือกพี่ป๋องสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าจะเอาตัวไหนบานหน้าหรือด้านข้าง
อันไหนเข้มน้อยสุดครับ
ถ้าเข้มน้อยสุดคือตัวนี้ค่ะ QQ30
คือนี้ กลางๆคือนี้
ใช่แล้วค่ะตัว QQ20 ค่ะ
แล้วถ้าเข้มมากๆคือนี้
ถ้าเข้มมากเลยก็จะเป็นตัว QQ10
ยกมือถามแล้วก็คุณครูครับอย่างบ้านเราอากาศร้อนขนาดนี้พี่ป๋องคงจะติดแบบไหนดี1
ค่ะ
2 3ครับ
ออยต้องถามก่อนว่าพี่ป๋องชอบฟิล์มเข้มหรือฟิล์มอ่อน เพราะว่าตัวนี้ของเราอะในส่วนของค่าการป้องกันกันได้ทั้ง3ตัว
ครับ อืม
ขึ้นอยู่กับความเข้มที่พี่ป๋องชอบ
ครับ
นะคะทัศนวิสัยในช่วงกลางคืนหรือกลางวันอยากได้แบบขนาดไหน
อ่าฮะ ออยครับพี่พูดตรงๆนะฮะอย่าถามว่าพี่ชอบหรือไม่ชอบเลยครับถามภรรยาพี่ดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เมียจ๋าเมียเอาแบบไหนอะ
เออพี่ป๋องคะใจเย็นๆค่ะพอดีว่าภรรยาพี่กระซิบหนูมาแล้ว
ฮะ ครับ อ้าว
ว่าจะเลือกเป็นตัวไหน
ตัวไหนครับ
ที่ภรรยาพี่เลือกก็คือจะเป็นตัว QQ30
เขาเลือกเพราะอะไรครับ
ตัวนี้ทัศนวิสัยชัดเจน
อ๋อ
มองจากด้านในค่อนข้างที่จะเคลียร์กว่ายี่ห้ออื่น
ครับ
นะคะเขาเลยเลือกเป็นตัวนี้
อ๋อคือมองจากข้างในหมายว่าก็จะมีความเห็นชัดเจนแล้วถ้ามองจากข้างนอ่กล่ะครับ
ใช่ใช ด้านนอกก็เป็นส่วนตัวนิดๆ
อ่า
ก็คือจะตรงตามที่แบบต้องการเลย
อ๋อ
ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะแต่คราวนี้ก็จะมีในส่วนของ
ครับ
ตัวสลูป
อืม
ด้านบน
อ๋อจะบอกพี่บอกว่าจะบานหน้าบานหลังบานข้างหรือสลูป
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเลือกความเข้มความอ่อนได้แล้วแต่เราเนี่ยเหรอฮะอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่คราวนี้ตัวสลูปหน้า
ครับ ครับ
นะคะ จะเลือกเป็นตัว QQ20
อ๋อ
มันจะเข้มขึ้นมานิดนึง
ครับ
มันก็จะช่วยตัดแสงด้านบนได้
แสงแดด
ใช
อ่า
่ ใช่ช่วยตัดแสงได้ด้วยนะคะแล้วก็คือถามว่าตัวสลูปมันมีความเข้มอยู่แล้วพอบวกตัวนี้เข้าไปปั๊บเย็นสบายค่ะ
ครับ อืม อ๋ออันนี้สำคัญเลยเพราะอากาศร้อนมันบ้านเรามันร้อนอะเนาะ
เย็นสบายใช่เย็นสบาย ใช่ค่ะ
อืม
โอเค
นะแล้วอันนี้นะจ๊ะ
ถ้าเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็จะเข้มเข้มมากส่วนตัวมาก
ครับ อ๋อ
ไม่เหมาะสำหรับภรรยาพี่เพราะว่ากระซิบมาบอกแล้ว
อ่า
อยากได้สว่างหน่อย
อ๋อสว่างหน่อยอ๋อได้แล้วแต่เขาเลยครับเพราะว่าคนที่ใช้อ่ะเป็นเขาไม่ใช่พี่พี่ไม่ได้ขับหรอกครับ
ใช่ใช่ ใช่ โอเค <laughs> แต่คราวนี้ มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง
จ้ะ
บานหลัง
บ้านหลังแค่นี้
สำหรับรถรุ่นเทสลา 3จะติด
จ้ะ
IR 99 ไม่ได้
เพราะ
หน้าฟิล์มแคบกว่า
อ๋อ
หน้าฟิล์มจะแคบกว่าตัวกระจก
ครับ
ที่มากับตัวรถ
อืม
คราวนี้เราต้องขยับมาเป็นตัวนี้
มาสิครับ
เป็นพรีเมียม
อะไรยังไงฮะ
แต่ถามว่าการ
ก็ยังเป็นยี่ห้อนี้อยู่นะวินคอสนะ
วินคอร์สเหมือนกันค่ะใช่ Wincos พรีเมียมตัวนี้นะคะจะกันตัวในส่วนของตัวอินฟราเรดหรือตัวความร้อนได้อยู่ที่ 95 94 ถึง
ครับ อ๋อ
97% ประมาณนี้นะคะแต่ความเข้มก็จะขึ้นอยู่กับที่ว่าเราชอบประมาณไหนการป้องกันก็จะแตกต่างกัน
ครับ อ๋อ ครับ
คราวนี้ แฟนพี่ป๋องเลือกมาแล้ว
อ่าฮะ
อยากให้เหมือนกับว่าใกล้เคียงกับประตู
อ๋ออ่า
ก็เลือกเป็นตัว HCD 20
มันก็จะ match กัน
ก็จะ match กันใกล้เคียงกันอาจจะต่างกันนิดนึง
อืม ครับ จ้ะ
แต่ความเคลียร์เหมือนกันเลยค่ะ
อ่าโอเค
จะเป็นลักษณะประมาณนี้สำหรับแพ็กเกจนี้นะคะจะเป็นตัวเซรามิกตัวนี้เนี่ยก็คือ
อ่า ครับ
Wincos เหมือนกันแต่การป้องกันอาจจะลดน้อยลงนิดนึงนะคะตัวนี้ก็จะกันอยู่ที่ประมาณ
อ๋อ จ้ะ
76-79% มันจะมีตัวฟิล์มให้เลือกอยู่แค่ประมาณ4 รุ่น
อืม ครับ
แต่จริงๆอ่ะถามว่าแนะนำไหม
อ๋อ ครับ
มันก็ติดได้แต่ถ้าพี่ป๋องอยากได้ของดีต้องเป็น2แพ็กเกจนี้
อืม ครับ ต้องอันนี้เนาะ
ใช
อ๋อ่ เอาตามที่น้องออยแนะนำเลยก็แล้วกันครับเพราะว่าเอาจริงคนที่ใช้อะพี่ว่าคือพอเข้าไปนั่งในรถแล้วเนี่ยเปิดแอร์แล้วเนี่ยมันก็อยากจะได้ความเย็นนะแล้วก็บางทีไอร้อนหรือความร้อนจากข้างนอกเราก็อยากให้มันเข้ามาแบบมันน้อยมากๆอ่ะเอาว่าโอ้โหก็รู้อยู่อ่ะอันนี้เลยดีเลย
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ ลูก ใช่ใช่ค่ะ Wincos IR ช่วยได้ค่ะ
อืม มาแล้วครับโอ้ยเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จเรียบร้อยค่ะตรงตามสเปคที่ภรรยาพี่ป๋องต้องการ
เฮ้ย ครับ
นะคะคือไม่ต้องเข้มมาก
เฮ้ยน้องออยสังเกตอย่างนึงก็คือสี มันจะมีความเป็นสีแบบ
ค่ะ คือดำอมฟ้าแต่ว่ามันไม่ได้ฟ้าจนเกินไปแต่ตัวเนี้ยมันจะเข้ากับทุกสีรถ
เออใช่ใช่ ครับ
แล้วพี่ป๋องลองสังเกตดูนะคะตัวฟิล์ม Wincos จะไม่มีความเป็นประหลอดจะไม่ได้เงาเหมือนตัวกระจก
ครับ เออ
อันเนี้ยคือเข้ากับทุกสีรถแน่นอน confirm เลย
อ๋อ
ติดออกมาแล้วสวยแน่นอนค่ะทุกสี
นี่คือมองจากข้างนอกก่อนนะอ่ะส่วยประทับใจครับ
ใช ค่ะ
นะอันนี้คือทั้งหมดแล้วใช่ไหมน้องออย
ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งข้างหน้าข้างหลัง
สลูป
นี่สักนี่หมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อขออนุญาตนะเฮ้ยน้องออยโอเคเลยอ่ะ ดี
สวยไหมคะ
สวยครับ ชอบเลยครับ
ดูสบายตาใช่ไหมคะ
เออ
เนี่ยแหละที่ออยบอกว่าคือเทคโนโลยีของ Wincos จะค่อนข้างล้ำกว่าฟิล์มยี่ห้ออื่นมันมีตัว antiglare ค่ะ
ครับคือ
ช่วยลดแสงสะท้อนด้านในห้องโดยสารได้ด้วย
อ๋อ
เวลาที่พี่ป๋องนั่งอยู่ด้านในพี่ป๋องจะมองไม่เห็นตัวเอง
ครับ
จะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นถ้ายี่ห้ออื่นคือมันจะสะท้อนเห็นตัวเรา
เออใช่
เหมือนหลอกโดนผีหลอก
เออ
เหมือนมีคนตามค่ะ
โอ้ยวิญญาณตามติดโอ้ย
<laughs> ใช่ใช่แบบนั้นเลยค่ะพี่ป๋องอันนี้ช่วยลดได้
แบบผมกระป๋องอะ โอ้วิญญาณมีน้อยไม่เอานะ
ค่ะ
น้องออยครับ
<laughs> ค่ะ
งั้นพี่ป๋องขออนุญาตเอารถไปขับข้างนอกสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
โอเค เฮ้ยผมบอกทุกท่านเลยว่าพอมาขับปุ๊บเนี่ยผมพยายามจะมองรอบๆทั้งกระจกบานหน้ากระจกบานหลังกระจกมองเนี่ยกระจกด้านข้างเนี่ยเฮ้ย ดีแล้วก็เห็นวิวข้างนอกก็ชัด เนี่ยชัดแบบดีเลยอ่ะไม่มีอะไรมากวนตามารกตาเลยอ่ะนะครับ เฮ้ย ของเขาดีจริงอ่ะ เฮ้ยต้องขอบคุณพี่ก๊อฟเบญจพลมากเลยที่แนะนำร้านนี้ให้อ่ะ แล้วที่นี่นะพนักงานเขาน่ารักทุกคนครับผมบอกเลยไม่เฉพาะน้องออยนะน้องๆทีมงานสตาฟอีกทุกคนเลยฮะน่ารักมากรวมไปถึงช่างผมแอบไปถามมาว่าช่างที่เนี่ยประสบการณ์เนี่ยข้นคลัก ประสบการณ์นี่20 กว่าปีอัพนะฮะทุกคนเรียกว่าตัวจริง ที่นี่นะแล้วมีครบหมดทุกอย่างเลยจะติดฟิล์มจะล้างรถจะทำอะไรนะฮะที่นี่เขามีให้คุณครบวงจร นี่ตอนนี้เรากำลังขับในช่วงตอนมาสัก บ่ายๆนะแดดคุณจะร้อนแต่พอเนี้ยฮะ พอมีฟิล์มติดเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ย ไม่ร้อนไม่แสบผิวไม่อะไรเลยอ่ะ
ค่ะพี่ป๋องเป็นไงบ้างคะขับออกไปข้างนอก
เยี่ยมเลยครับ
ทัศนวิสัย
ทัศนวิสัยดีมากเห็นทุกมุมทุกด้านชัดแจ๋วเลยฮะแล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าไอ้เงาสะท้อนนี่ไม่เห็นเลย
ค่ะ ออยบอกแล้วของมันดีจริงกันความร้อนอินฟราเรดอยู่ที่ 99.8%
ใช่ จริง ครับ ใช่ ก็เมื่อกี้พอขับไปอ่ะพอเปิดแอร์ปุ๊บเนี่ยเย็นเร็วมาก
เย็นเร็วใช่ไหมคะ
ใช่
คมชัดแน่นอน
โอ้โหคนเขาก็ขับเราขับไปเนี่ยแดดเปรี้ยงๆอ่ะพอขับไปปุ๊บเนี่ยเอ้ยโอ้โหเย็นแล้ว
ค่ะ ทำความเย็นได้เร็วเลยใช่ไหมคะ
เร็วเลย
โอ้แสดงว่าดีจริง
ดีมาก Wincos
<laughs> ใช่ค่ะค่ะสำหรับ Wincos นะคะตัวนี้เนี่ยคือเขามีข้อดีตรงที่ว่าคือเขาเป็นเทคโนโลยี nano IR นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยด้วยโทนสีของเขาจะไม่ซีดจางนะคะการรับประกันคืออยู่ที่5ปี
ครับ อืม ครับ
5 ปีเนี้ยการรับประกันสีไม่ซีดจางแน่นอนพี่ป๋องไม่ต้องกังวล
อ่า จ้ะ
นะคะแต่ถ้ามีปัญหาเข้ามาได้ที่ Wincos ได้เลยนะคะตัวนี้ของเราเนี่ยยังไงยังไงดีแน่นอนกล้า
อืม ครับ
confirm เลยค่ะ
อืมพูดซะขนาดนี้ขายเลยก็แล้วกันครับ
ได้เลยค่ะตัวนี้นะคะก็คือถ้าลูกค้าสนใจนะคะตัว Wincos ของเราเราก็จะมีตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะแล้วก็ฟิล์มของเราเป็นฟิล์มที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นตัวแทนเดียวเลยของเราที่นำเข้านะคะกล้าการันตีของแท้แน่นอน
จ้ะ อืม ครับ
ค่ะ
พี่ป๋องนี่มองว่าที่นี่เป็นที่เดียวที่มี Wincos สำหรับที่ 27 speed
27 Speed จริงๆแล้วอ่ะคือเขาเป็น dealer นะคะถ้าเป็นสำนักงานใหญ่จริงๆคือ
ครับ
Wincos Club หรือ Wincos Thailand ค่ะ
แต่ถ้าอยากจะติดเอามาที่นี่แหละ
ที่นี่ได้เลยค่ะ